คะปิดท้ายเดี๋ยวอ๋อยังไม่ปิดท้ายสิปิดแล้วกับเรื่องบุหรี่ไฟฟ้า
อืม ใช่แล้ว
เป็นอีกหนึ่งเรื่องนะคะที่เราเน้นย้ำกันมาโดยตลอดว่ามันเป็นอันตรายและที่สำคัญตอนนี้เองมันระบาดในกลุ่มของเด็กและก็เยาวชน
อืม ครับ ถูกต้อง
มากยิ่งขึ้นด้วยนะคะล่าสุดค่ะประธานคณะทำงานบูรณาการเพื่อปราบปรามและบังคับใช้กฎหมายเกี่ยวกับบุหรี่ไฟฟ้านะคะได้มีการประกาศเดินหน้าการปราบปรามบุหรี่ไฟฟ้าไม่สนว่าจะขัดผลประโยชน์ใครค่ะ
อืม
นายกรองตีนะคะขออภัยค่ะดรธนกฤษจิตอารีรัตน์นะคะผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงสาธารณสุขและประธานคณะทำงานบูรณาการเพื่อการปราบปรามและบังคับใช้กฎหมายเกี่ยวกับบุหรี่ไฟฟ้าได้กล่าวในเวทีสนทนานโยบายสาธารณะครั้งที่ห้าบุหรี่ไฟฟ้าฆ่าเยาวชนไทยอย่าปล่อยให้ฆาตกรลอยนวลที่สำนักงานคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติได้ร่วมกับภาคีเครือข่ายนะคะจัดขึ้นโดยมีนายสมศักดิ์เทพสุทินค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขให้ความสำคัญกับการป้องกันและปราบปรามบุหรี่ไฟฟ้าแต่เนื่องจากยังไม่มีกฎหมายรวมเฉพาะบุหรี่ไฟฟ้าจึงได้มีการจัดตั้งคณะทำงานบูรณาการเพื่อปราบปรามและบังคับใช้กฎหมายเกี่ยวกับบุหรี่ไฟฟ้าโดยมีกระทรวงสาธารณสุขเป็นเจ้าภาพหลักค่ะมอบหมายนะคะให้ตนเองเนี่ยเป็นประธานในการขับเคลื่อนการปราบปรามบุหรี่ไฟฟ้าอย่างจริงจังบูรณาการทุกภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคกระทรวงการคลังตำรวจฝ่ายปกครองการบังคับใช้กฎหมายที่มีอยู่แต่ละภาคส่วนยืนยันนะคะว่ารัฐบาลกระทรวงสาธารณสุขสสสและก็ภาคีเครือข่ายไม่มีใครสนับสนุนให้เกิดการยอมรับในเรื่องของบุหรี่ไฟฟ้าซึ่งตนเองจะเดินหน้าเต็มที่โดยไม่สนค่ะว่าจะไปขัดผลประโยชน์กับใคร
ครับ
เพราะว่าบุหรี่ไฟฟ้านะคะถือว่าเป็นอันตรายต่อเยาวชนเป็นจุดเริ่มต้นของการนำไปสู่การใช้ยาเสพติดอื่นตามมาด้วยนะคะภัยที่เกิดขึ้นกับสุขภาพภัยสังคมการก่ออาชญากรรมผลกระทบต่อเศรษฐกิจของประเทศซึ่งเรื่องนี้เองเนี่ยคุณผู้อำนวยการฝ่ายเฝ้าระวังและก็พิสูจน์สินค้าและก็บริการหรือว่าสคบเนี่ยเขาก็มีส่วนเกี่ยวข้องในเรื่องนี้ด้วย
ครับ ถูกต้องแล้วครับ ท่านกล่าวไว้นะครับ บอกว่าสคบเองเนี่ยมีการตั้งศูนย์ปฏิบัติการพิเศษออกตรวจสอบนะครับกับร้านจำหน่ายบุหรี่ไฟฟ้าใกล้โรงเรียน ซึ่งพบปริมาณมากครับ แล้วก็เข้าถึงกลุ่มเยาวชนแบบน่ากลัวด้วยนะครับ นอกจากวิวัฒนาการของผลิตภัณฑ์เองแล้วเนี่ยยังเกิดค่านิยมใหม่ด้วย โดยเฉพาะวัยรุ่นหญิงปัจจุบันใช้บุหรี่ไฟฟ้ามาเป็นเงื่อนไขการรับเข้ากลุ่ม
ค่ะ
หากไม่สูบครับจะถูกกีดกันเลยไม่รับเป็นเพื่อน
อ๋อ ค่ะ
ทั้งนี้นะครับสคบเนี่ยได้ออกคำสั่งกรมการคุ้มครองผู้บริโภคที่ ยี่สิบสี่ทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ เรื่องห้ามผลิตเพื่อขายนะครับ หรือว่าให้บริการสินค้าบาลากุ บาลากุไฟฟ้าหรือตัวบาลากุเองนะครับ
ค่ะ
ทั้งน้ำยาสำหรับเติมบาลากุไฟฟ้า และก็บุหรี่ไฟฟ้า เพิ่งมีผลบังคับใช้ต้นเดือนที่ผ่านมาครับ เป็นการปรับปรุงกฎหมายให้ทันสมัยมากยิ่งขึ้น เพื่อที่จะเป็นการเพิ่มเรื่องการผลิต แล้วก็เพิ่มการจำหน่าย แล้วก็เพื่อค่านิยมอุปกรณ์นะครับ การประกอบบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยสามารถเอาผิดตามกฎหมายได้ด้วย ผู้จำหน่ายบุหรี่ไฟฟ้าต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน สาม ปี ปรับไม่เกิน หกแสน บาท แล้วก็กรณีที่ผู้บริโภคซื้อไปแล้วนะครับทำให้เกิดอันตรายต่อร่างกาย จะมีโทษจำคุกไม่เกิน สี่ ปี ปรับไม่เกิน แปดแสน บาทนะครับ หากเกิดอันตรายสาหัสจะเพิ่มโทษไปอีกครับ คุก ห้า ปี แล้วก็จำคุกไม่เกิน หนึ่ง ล้านบาท แต่หากถึงขั้นเสียชีวิต
ค่ะ
โทษจะเพิ่มขึ้นนะครับจำคุกไม่เกิน
อืม
หนึ่งถึงสิบ ปี ปรับตั้งแต่ สองแสน ถึง สอง ล้านบาทเลยแหละครับ
อันนี้ก็